สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูราคาดอกไม้ในอเมริกาค่ะ แบบนี้ราคาประมาณ 800 บาทค่ะ ก็จะมีหลายราคาค่ะ ราคาตั้งแต่ 400 ถึง 2,000 3,000 ค่ะ 18 เหรียญก็ 630 ค่ะ 25 เหรียญก็ 875 บาท 12 เหรียญก็ราคาประมาณ 420 บาทค่ะ ราคาดีมากเลยค่ะ ดอกไม้แบบนี้ก็ประมาณ 700 ค่ะ มีฟักทอง ฟักทองสองลูก 400 บาทค่ะ สองลูก 11 ดอลลาร์ค่ะ ดูแคคตัสที่อเมริกาค่ะ ต้นละ 175 บาทค่ะ ที่บ้านเราต้นละ 20 บาท แบบนี้ก็ต้นละประมาณ 140 บาทค่ะ ราคา 3.99 ดอลลาร์ค่ะ ต้นแบบนี้ก็ 4 ดอลลาร์ 99 เซนต์ เป็นเงินไทยก็ 175 บาทค่ะ กลับมาถึงบ้านเจอนินจาเดินอยู่หน้าบ้านค่ะ นินจาน่ารักมากตัวน้อยๆ What mean?
Well, it says, "Guess who you're not allowed to take off the mask," because I'm trying to test random people's brains.
ลูกสาวเพื่อนบ้านค่ะ น่ารักมาก